กราบสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ มาชมบรรยากาศครับมื้อนี้ครับ อยู่ที่ชัยภูมิครับเล็งทำรถกับทีมงาน ชัยภูมิครับบ้านพ่อแต้มแม่เพื่อนบอดนนท์ JB นะครับ อัปเดตสถานการณ์รถด้านหลังครับนี่ครับที่เอามาใหม่ครับ ตอนนี้ รื้อครับรื้อด้านหน้าบนรื้อออกเบิดแล้วครับยังกระจกบนบ่ทันได้ออกครับ ต้องรื้อออกเบิดเลยนะครับ ทั้งชุดโอ้พักเที่ยงครับบ่ทันได้กินข้าวเตรียมตัวนอนแล้วครับ
เตรียมไว้ครับ
รื้อออกเบิดด้านในก็รื้อออกเบิดทำความสะอาดใหม่รื้อเคาะทำความสะอาดทำสีทำหยังใหม่เบิดครับ ด้านข้างก็ขัด ทั้งถูทั้งขัด ทั้งลอกออกทั้งเบิดเลยครับเฮ็ดสีใหม่เฮ็ดภายนอก ตัวรถ แล้วก็เฮ็ดภายในแล้วก็เฮ็ดช่วงล่างครับรื้อออกเบิดแล้วครับ ไฟเฟยหลังคาเหล็กหลังคารื้อออกมาขัดเฮ็ดใหม่เบิดเลยครับกระจกอีหยังรื้อออกเบิดแล้วครับตอนนี้รื้อทั้งหมดรื้อขัดออกทั้งเบิดครับแดดร้อนพี่น้องเดี๋ยวทำการพักกินข้าวกินน้ำครับช่วงบ่ายมาลุยต่อครับ ตัวด้านข้างปะผุเดี๋ยวยังบ่ทันได้ขัดครับเชื่อมยังติดเบิดเรียบร้อยครับในข้างหลังฝาเฟือเชื่อมครับเอาสวยงามครับเดี๋ยวตอนนี้ขูดเอาสีออกก่อนนะครับขูดสีขูดยังออกก่อนครับเดี๋ยวก็มาขัดอีกรอบนึงจะไล่เช็คไม่เบิดนะครับ นอกจากเฮ็ดสีแล้วข้างหน้าป้าผุข้างหน้าก็สิป้าผุเคาะป้าผุเฮ็ดใหม่ครับอันใดที่มันบ่งามเฮ็ดเอาสวยๆงามๆเลยครับแล้วก็มาเฮ็ดช่วงล่างเช็คช่วงล่างเบรกคลัตช์จระบงจระบีอัดเบิดครับล้อบ่แน่ครับอาจจะเปลี่ยนหมวก อาจจะเปลี่ยนหมวกอาจจะเฮ็ดแล้วก็เอาหมวกตัวใหม่มาใส่ครับ แต่มันใส่บ่ฮู้ว่าจะใส่บ่น่าได้ครับเพราะมันมีตะแกรงบน มันมีหมวกอยู่อันหนึ่งอยู่นี่ บ่ได้ครับ <coughs> มันติดตะแกรงบน เดี๋ยวพาไปชม ฟังรถบัสกับทีมงานข้างในครับ กำลัง ทำการซ่อมแซมอยู่คือกันครับ ครับพี่น้องทำด้านในครับ นี่ครับทำการ ซ่อมไฟครับ จานบอดกำลัง จานเบนกำลังซ่อมไฟครับไล่ซ่อมทีละโตนะครับเปลี่ยนเบิดเลย เฮ็ดทุกโตครับเปลี่ยนหน้าเฮ็ด บ่ฮู้มันก็ยังบ่ฮู้นะครับว่าเพิ่นจะเฮ็ดหยังแหน่ครับ นี่ครับสุดยอด สุดยอดครับจานเบนครับไล่เช็คทีละโตทีละโตเลยครับ บ่หนักปานใดเนาะ <laughs> คือยิ้มแห้งๆ <laughs> สุดยอดครับฝีมืออีหลีครับ
บ่น่าปานใดแต่ว่าเปลี่ยนเบิดซุอย่าง
เปลี่ยนไปหรือยัง เรา ไล่ทีละโตทีละโตครับ
มันก็เสามันกำลังแล้วเท่านั้นน่ะ
เป็นไงเศร้า นี่ครับกำลังแล้ว หาโต เฮ้ย เฮ็ดไหม ป้าสีเหลืองอีหลีตัวนี้สมคำเว้าอีหลีตัวนี้
เอ้า เกือบยางดำเนาะ
เกือบยังดำ <laughs> สุดยอดครับ ปีนี้ก็ มีโอกาสครับก็สิซอยเพิ่นเบิ่งนี่แหละครับให้ซ่อมบ่เป็นดอก <laughs> ฮะ เนี่ย ปีนี้ก็ได้รับมอบหมายนะครับมาเป็นลูกน้องอาจารย์เบนนะครับปีนี้ ซอยดูแล ซอยแบ่งเบาอาจารย์เบนครับ เพราะปีที่แล้ว เอาอยู่ผู้เดียวครับเพิ่น ปีนฮอดนั่งร้านนะครับ เฮ็ดเบิดเลยครับ เดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวซอยดูแลครับ ไฟบ่ติด บ่หนีครับ เอาจนจานเบนไล่หนีพุ่นละหนีไปหานอนเลยสิว่าอยู่
บอลรถส่วนตัวไปได้ปีนี้ ไปก็ไปบอลนะ
อ๋อไปนำโอ้พอดีถ้าไปนำผมปุ๊บนี่ ผมบอกเลยว่า บ่ให้อยู่ดึกแท้นะไล่หนีไปนอนแท้นะไปนอนมื้อขับรถสิว่าอีกอะ <laughs> เบนเบบแบงแบบเบ๊ปากกัน งาน
ต้องอยู่เดือดแน่เพราะว่า ฉาก ผมต้องไปเรียนไฟฝากผมด้วย
เล่นไฟฉากหก บ่เป็นหยังนะให้ลูกน้อง
หมดแล้วกับปุ๊กเราแล้วที่นอนยังมีกันหรอ
ผูกเปนอนเอาก็ได้ตัวเนาะ
เออไม่ยากนี่
บ่ยากเลยล่ะ โอ้สุดยอดครับ ถ้าไปซ่อมนี่ เขาล้านนี่ตัวหนึ่งนี่บ่หลายบาทเลยครับ มาไล่เปลี่ยนทีละตัวทีละตัว นี่ก็สั่งของมานี่ครับ จงนี่หลอดสิเบิดกล่องหนึ่งแล้วเนี่ย
เหมือนเป็นอะไรสั่งมาเหลือดีคืออะไร
อะไรเหลือ
แล้วสามแม็ก ABS ว่ามันหนัง ว่ามันหนังละ ABS
สุดยอดของวงสองแล้วเด้เนาะ
ของวงสองเหลือสองสี่ตัวแล้วก็ รออะไร
เหลือสอมที่ตัวรออะไร
ครับพวก LED ของวงสองอ่ะบ่หลายพังบ่หลาย
ของเฮานี่เต็มเลย
แงนพังหลาย
ครับ
ถือฝนน่ะหลักๆคือถือฝนถือฝุ่นหมดเนี่ย
ธรรมดาเนาะมัน ลุยตลอดเนาะ
แม่น
งานก็ใส่ลุยตลอด ฝนตกก็เอาทันแหน่บ่ทันแหน่
ฝนน่ะมันบ่ใส่ดอกมันความชื้นน่ะนะ
ความชื้นเข้าใน
แม่นความชื้นมันเข้านี่โอ้อันตรายกับผม
แม่นอยู่ลางตัวยกลงมาจากรถว่างหันนี่ยังน้ำยังโจก <laughs> แต่ใส่ได้เสย
คนเก็บ เอาไป
ครับพี่น้องจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮานำครับพี่น้องฤดูกาลนี้ มีการเปลี่ยนแปลงหลายเติบครับบ่อยู่ไกลๆดอก ครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ